ก็คือละลาย
สบายดีสวัสดีเบิร์ดคู่สุคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอากาศก็ร้อนหลายเนาะตอนนี้เฮาก็สิพากันมากินตำกล้วยก็ซื้อมาแต่หลักสามแหละเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ให้ซัพพอร์ตเป็นคนแกะอยู่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องมืดมืดละ
เพิ่นมักกินแฮงพวกส้มพวกหยังผู้น้องมิวกี้ก็โยนจอกโยนพี่ช้างถิ่มก็ถึก
เอ้ยเรื่องชมนี่ ขอให้บอกบ่ได้น้ำแข็งกล่องไว้หมูกินกว่าหมูไว้อีกว่าเหรอ
มักลิ้นน้ำก้อน แซ่บได้หานยาย
เราคายยังไม่ทันเลย ฮะ
ตำมีทุกอย่าง
ลองชิมกัน จักพันนะแฟน
20,000
กล้วยจักหน่วยได้คือน้อย
พอดเนาะ มิวกี้เฮ็ดเพียงอันน่ะ เอาบ่วงมา
กำลังหัวตลาดแรงค่ะ
ผักก็มีค่ะ
ประเภทมะกล้วยยังชื่อมาตำกินเองยังมือตำเลย
ใช้กี้ใช้เจี๊ยบบังได้ลูกเจี๊ยบบังได้
พักนะกินกับ
เจี๊ยบแล้วบอก
บ่มีผักบุ้งมื้อนี้ก็เลยเอาผักสลัดให้
ปกติกินกับผักบงนะ มามามา
ผักสลัดกับ ผักกะหล่ำ ปูไปกินหน้าบ้านผู้อยู่นี่มันร้อน
เออไป
ทุกคน
ผักบง
กินตำกล้วย
ไปไปไปเลย โอเค
เอาไว้แม่กุญแจนี่
ผักบัว
เอาไว้วังอื่น มาพี่น้องกินตำกล้วยนำกันเนาะ อากาศร้อนแห้งมื้อนี้คิดอยากกินส้ม มาเด็กน้อยก็คือสิป่วนคักเนาะกินอยู่เฮือนมาเด้อมาเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ย เรื่องตำเรื่องส้มค่อยบอกเราไปนะ ไม่ได้กินแต่หึงเลยแหละอันตำกล้วยตัวนี้ ว่าคำเห็นเขาก็จะขายตำกล้วยตัวนี้ซื้อมาตำอยู่ เป็นเขาขายหมากโอ้คนหมักนาวจะผ่านใช่ตัวนี้
ครับ สวัสดีจ้าพ่อชาย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไว้
สวัสดีจ้าไว้สวัสดีจ้าป้าลุง
สวัสดีจ้าไว้ลูกไว้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไว้
โหสุดงามแท้
ผู้สาวเก๋พูด บ่เห็นหน้าแต่มือเสือเปียกๆอื่นน้ำแข็งค่ะ สวัสดีจ้ามิวกี้สวัสดีจ้า
บังกล้องเลย
สวัสดีจ้า
บังกล้องจนเบิดเลย นั่งลงนี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ผู้สบายดีดีดีมิวกี้สบายดีจ้าป้าลุง ไปแล้วเอากระตุกติดความเนาะ
บังกล้องเบิดเลยเมื่อกี้
กินบ่ได้ได้ลูกกินบ่ได้ได้ บ่เชื่อแม่อีก อ้าวบ่เชื่อแม่อ้าว บ่เชื่อ กินเบิ่งว้ายบ่กินโยนกลับหลังจ้าโยนบ่วงอีกเลย
เลย
พี่พี่ไหมพี่พี่ อ่ะแม่กินก่อนเห็นเบิ่งอันนี้กระตุ้นแป๊บนึงไว้
เผ็ด เดี๋ยวมัน ก็ผ่านมักนาวเถอะเนาะยำเปลือกมะนาวน้ำหอม
เอา ทำกินกลับเลย
นี่เด่น
อะไรเด้อ มันพ่อจะมาเห็นคือแบบมันยังยำยังกลมๆมาจ้ะ
เขายังพานน้อยๆทำร้ายตา
เออ <laughs> ทำลายแตกโคตรแล้วพวกมันจะตวก
ทำพานน้อยๆน้อยๆให้กินกับอันนี้เลย
ใส่มันก็คืนเลยเนาะ เขากันไม่ได้ฟัง
แกะขนมมันเพิ่นนะ
นมให้ เอา เอาจามชนีแล้วนี่กัน อ่ะ ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน ทูจ้าก่อนไหมเออ ไว้ใช้ทูจ้าไว้ใช้อ่ะคุณละอัน เบิ้งพรมติดมือ อ่ะ ไว้ใช้ตื่นนอนเหรอติ้น
มาบ้างลูกนะ
จ้า
เดี๋ยว
อย่าเตะกระตุกได้ลูกกระตุกความ
ฮะ
แม่กินตำกัน โอ้
อ่ะ
แต่ละคน
อย่าเข้าไปใกล้เลยเว้ย
เราไม่ได้กับโป้แล้วฮะ
คมยังตำเงา
กับโป้แล้ว
โบราณยังไงลายยังพอแยงได้ค่ะ มันกล้วยมันเรียวลงมาจาก
ข้าวแห้งกับเปลือกเงา
เนี่ย
อืม อืม ตลาดแรงเห็นเขาขายเลยซื้อมาตำกินแต่ก็แย่งแห้งเขาเอง ถ้ามันนอนอยู่
ห้องเดียวเอ้ย ทันท้องเลย
มือนะคะ คือตำมั่วหาหยะอยู่กินฮอดเบิด
ไม่ใช่
ตั้งกินก็ไม่แพงมือนะคะ
ห้องอ่ะเดี๋ยว เฮ็ดแหง
อืม
กินเรือใหญ่ปะ
มันเด่นใส่ส่ง หั่นอยู่แล้ว
เฮ็ดเกิน
มันก็อะไรเหรอ
เพชรมันก็
เฮ็ดเกิน
เออ มันเพชรโพด
นี่ค่ะเรียกแบบได้ แม่จองหรือเปล่า ลายอะไรได้มือนะก็ได้
เช้าพัน
จาน
มียังไง
บักงังเนาะ
ม่วง
ใช่พักอย่าง
ห้ามมันใส่ว่าแผ่น
นี่ของงานโอนเงินนี่ ข้างๆเลยเนาะ
ข้างเดียวนะคะ
ผู้คอยได้สังเกตนะ
เขาขายสัญญาห้องเราไหม ตอนใหญ่มันคม
ฮ้อนตามมือเนาะ
ลูกเงาก็หลาย ลุได้หันไปนอนน้อยลง
พี่หันเจียมไว้
พักกระลำ
เตรียมไว้เนาะ
ตำจะคือคืนเนาะ
เป็นก้อน
อืม ฮ้อน
ดังวึกเลย
มึงไปมันคือมาไวเถอะหรือกูไปเฮิงบ่
บ่ให้ไปเล่นแล้วยัง
เออเห็นอยู่
นอน
เออ
หันนอนซ้ำนี่แหละ ยิบสตาก็ไปเต็ม ขนาดว่าแม่บ่ได้ออกจากห้องแล้วไง อยู่นำ เมื่อยดูดนมแล้วก็ตื่นเอง
กินเบิดเอามันเกิดกันทำไม
ก็ยังนอนยิบเดียว
อืม ครับครับ
นอนสำนึกกับเบิดมือเลยได้วันนี้ค่ะ
เออ
มาแรงกึก
น้อยแต่นอนบ่พอใจ นอนน้อยแต่ก็นอนบ่พอใจ นอนไปแล้วไปแล้ว
ในบ้านก็นอนน้อย4 โมง
ตำ
5 โมงเริ่มนอนแล้ว
ใส่มะเขือขื่นใส่เม็ดมะกะทิน
มาให้นอน
อืมอืมอืม
นั่ง
อืม
นั่งเครื่องมาเนี่ย น้ำเปลือกน้ำ เขา
ล่มนะลูก เอาเช็ดรถมือบัน
ห่วงแม่แล้วห่วงแม่
ห่วงนะพี่น้อง พอใช้ก็ลุกอีกแล้ว มีเต็งกันพอใช้ ห่วง
ไม่รู้
ย่าแหละพี่น้องเอ้ย เบิดเลย
มันเบิดแล้ว
ทำไม่อิ่มจ้ะ
<laughs> สองธงพอดี
ทำไม่อิ่มจ้ะ
มันน้อยหนึ่งเนาะตำถกหนึ่ง
คันตำมั่วมันลายเด้
ไม่ได้หลายนะ เออ
ตำกล้วยนี่ธงน้อยเดียว กินสามคนนี่ต้องสองธงจังสิอิ่ม
ยำแต่บักนาว
อืม
อร่อย
ไม่จะหมักนาว
ฮะ
อืมจะเปลือกหมักนาว
ขมขม ขม
บ่เผ็ดปานใดเนาะพอดีแซ่บทุกคนเลย นี่แหละน้ำชาเขียวที่ซื้อมาก็เหลือเท่านี้แหละเพราะว่าอัน มันน้อยๆยาวๆคือเนาะดูดกินคราวเดียวนึงก็เบิดแหละแต่ก็เอาน้ำก้อนมันให้น้องมิวกี้ลิ้นเนาะเพิ่นก็บ่ได้ค่อยกินดอกมีแต่ลิ้นทิ่มนัดเนาะเหลือน้อยเดียวนะครับสิมาหินน้ำกินเนาะเพราะว่ามันร้อน
กูชื่ออยู่เต็มเนาะ ผ่านผ่านไปแล้วเออทำไง ใส่มักนมใส่มะเขือ มะเขือขึ้นจะผ่านทางไหนมันใส่ กินอันนี้ก็หายน้ำแล้วไป จะออกหวานเนาะ นี่ มาเด้อพี่ พี่จะแดง พี่จะแดง มานี่มาพา นี่เขาเอาเรื่องแบบ มันฮ้อนคนน้อย ปกติก็ฮ้อนอยู่แล้วอยู่หันให้ฮ้อนห่มผ้าห่มให้อีกเลย มันฮ้อนน่ะ มันหิวนมน่ะ นมหมาหรือติบ่
คนน้อย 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 กะโอเคเนาะ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายทุกคนเอ้ย จักเฮ็ดพีสังอะนะ โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มากินตำกล้วยเนาะ กะถุงเดียวกะน้อยเดียวกะบ่อยากอิ่มปานใดเนาะ กินสามคนมันต้องระดับสองถุงเนาะ เพราะว่าถุงหนึ่งมันน้อยแฮงพี่น้อง ถุง 20,000 โอเคเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้แด่เนาะ เบิ่งฮ้อนนี่ ฮ้อนๆ แล้วคิดอยากกินส้มเนาะ บอกแม่ค้าเพิ่นว่าใส่หมากมิก ใส่หมากพริกสองหน่วยเนาะ เพิ่นก็จัดมาเนาะ ก็แซ่บเนาะพี่น้อง มันหวานๆ หน่อยหนึ่งแล้วก็บ่เผ็ดปานใดเนาะ โอเค คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อ สบายดีพี่น้อง